สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูสมผุดแดงนะสมผุดแดงแบบว่า มือจริงๆที่เปล่งประกายออกมาให้เห็นเลยนะครับ เพราะทุกครั้งที่ลงไม่ได้มีภาพมือจริงไปประกอบนะแต่บังเอิญว่าวันนี้โชคดี มีคนส่งมาให้ดูนะครับแต่เช้าเลย คือสมผุดแดงเกิดในเนินพฤหัสเนี่ย มันก็ไม่ใหญ่มากเพียงแต่ว่ามือคนนี้ เนี่ยครับนี่จุดสีชมพูเห็นไหมเล็กๆนะ จุดสีเล็กๆนี่สีชมพูอมชมพูนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะเนี่ย นะ มันจะเป็นสีอมชมพูอย่างนี้แหละนะครับเรียกว่าสมผุดแดง มันจะต้องออกสีอมชมพูระเรื่อนะเพียงแต่ว่าตัวนี้อาจจะดูเล็กไปหน่อยนึงนะครับ และมันก็ยังทับเส้นด้วยนะ มันยังทับเส้นสมาธิเส้นอารมณ์นี้ด้วยเหมือนกัน มันขึ้นตอนไหนขึ้นเมื่อวันหวยออกเนี่ยแหละนะขึ้นวันหวยออกเนี่ยแต่บังเอิญว่าเจ้าของมือ ไม่ใช่เป็นคนเสี่ยงโชคไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างไว้เลย แต่มันเกิดในจุดเนินพฤหัสเนี่ย ดูแล้วมันจะเกี่ยวโน้มไปเรื่องของการเรียนการศึกษามากกว่า เพราะเจ้าตัวกำลังเรียนนะกำลังสอบกำลังอ่านหนังสือตั้งใจจะสอบจะเรียนเนี่ย เยอะเลยในช่วงนี้เนี่ย พอเช้าขึ้นมาไอ้เจ้านี่แหละก็มาปรากฏอยู่ในมือ มันทับเส้นสมาธิเส้นอารมณ์เนี่ยนะครับก็ มันก็น่าจะมีทั้งดีทั้งเสียนะเพราะจุดที่มันขึ้นเนี่ย ดูแล้วมันยังมีความสดใสมันจะเป็นสีชมพูมันไม่ใช่แดงช้ำๆมันไม่ใช่แดงหม่นหมอง แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆบางอย่างที่เกี่ยวกับการเรียน สิ่งที่เจ้าตัวกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ที่นำมาให้ดูเนี่ยอยากให้เห็นว่า ไอ้จุดที่ว่าเป็นสมผุดแดงจริงๆนะ มันเป็นสียังไงนะครับเนี่ยก็คือนี่แหละอมชมพูลักษณะแบบนี้แหละ มันสีเดียวกันเลยนะกับที่มันเคยเกิดบนมือของผมเองเนี่ยนะสองครั้งเลย ขึ้นทีไรก็ได้โชคเมื่อนั้นเนี่ย สีอมชมพูแบบนี้แหละเล็กๆแบบเดียวกันเลยนะ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มีเส้นสมาธิสองเส้นลักษณะอย่างนี้ที่สวยนะถือว่าตีคู่กันไปได้สวยนะ เป็นคนที่มีสมาธิจดจ่อ ตั้งใจแล้วทำอะไรก็ทำจริงทำจังนะครับเลยนะทำจริงจังมุ่งมั่นเลยนะ จุดนี้ถือว่าเป็นเส้นอารมณ์เข้าสู่นวลเสานั่นแหละอารมณ์มุ่งมั่น จริงจังในสิ่งที่ทำเนี่ยภาพมุมหนึ่งเห็นไหมครับมันจะเป็นจุดอมชมพูเล็กๆนะเนี่ยอมชมพูเล็กๆบริเวณนี้พอดีเลยนะ ที่ยกมาให้ดูอยากให้เห็นว่า สมผุดแดงจริงๆมันจะต้องเกิดเป็นสียังไง ก็คือทั้งอมชมพูแบบนี้แหละไม่ใช่สีคล้ำๆช้ำๆแดงๆนะครับมันต้องออกมีอมชมพูแล้วจะดี นะครับอยู่ที่เนินไหนก็ส่งเสริมเนินนั้นหมดนะครับ